ยังอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานพามาอัปเดตอาการของคุณยายบัวลอยนะคะ คุณยายบัวลอยที่โดนฟ้าผ่าเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่วังทะลุนะคะ มาดูอาการของคุณยายกันเลย ตอนนี้คุณยายเหมือนว่าจะยังเจ็บขาขวาข้างหน้าอยู่นะคะ
ขาอยู่ครับ นี่
พ่
ขา
อควานได้เอายานวดคุณยายแล้วนะคะ
แล้วก็ต้มยาสมุนไพร
ต้มยาสมุนไพรลดเขาด้วยเนาะพ่อควาน
ครับ ลดด้วยลดด้วย
แต่คุณยายก็ไม่ซึมใช่ไหมพ่อควานไม่ซึมไม่อะไร
ไม่ซึมครับ
แต่ว่าเหมือนแต่เขายกขาได้ไหมพ่อควาน
ได้เจ็บ ยกไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวถ่ายดูสวยสวยสวย
ยกไม่ได้ เดี๋ยวให้เดี๋
ให้ดูสวยสวยสวย
ยวเราให้พ่อควานให้
สวย
คุณยายยกขา
เจ็บขาเนี่ยสวยสวยนี่ขาเนี่ยสวยสวยมันล้มนะล้มกระแทก
ยกไม่ได้แล้วก็เหมือนว่าจะเดินไม่ได้ด้วยเนาะพ่อควานเนาะ
เดินได้เดินก็ได้อย่างนั้นแหละ
เดินได้แบบลากขาไปเนาะ
ลากขาไปมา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 ถ่าย นี่ นี่
แบบลากขาไป ปกติคุณยายก็เดินอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่ามาเจออย่างนี้
แต่ตอนนี้มันลากขา
ยิ่งหนักกว่าเก่าเนาะ ส่งกำลังใจมาให้คุณยายด้วยนะคะ
เจ็บ งอไม่ได้มันอย่างนี้ไม่ได้ธรรมดามันอันนี้ได้
แล้วเมื่อวานกลางคืนเขาพ่อควานได้มาดูไหมเขานอนยังไงเขาก็ล้มตัวลงนอน
นอน
ได้ปกติ
ฝั่งนู้นฝั่งซ้าย
อ๋อนอนเอาตัวลงฝั่งนู้น
นอนฝั่งซ้าย
น่าจะเป็นหนักรองจากคุณแม่ปุกกี้นะคะคุณยายบัวลอย
ปุกกี้หนักกว่า
แต่คุณแม่ปุกกี้หนักกว่า
ครับปุกกี้
แต่เขาก็ยังเป็นช้างเด็กเนาะ
ครับ
ก็อาจช้างเด็กแต่ว่าเขามีลูกในท้อง
มันต้องทอง
นี่อันตรายตรงนี้
ด้วย
แต่คุณยายก็อายุเยอะแล้ว แต่ว่า
อายุเยอะ50 ปีแล้ว
<laughs> ก็เลยยังน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ อาการของคุณยายนะคะ ยังเจ็บขาขวาข้างหน้าอยู่นะคะ พ่อควานก็ได้เอายาเซ็นรูปทาแล้วก็ต้มยาสมุนไพรนะคะราดขาน้องช้างนะคะ ราดขาคุณยายช้าง <coughs> เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พ่อควานกันเลยนะคะ ช่วงที่เกิดเหตุ พ่อควานสอบถามหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ
ไม่เป็นไรนะครับแต่มันไม่
ช่วงที่เกิดเหตุนะคะพ่อควานอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างล่างครับ
อยู่ข้างล่าง ใกล้ๆกับน้องปุ๊กกี้ไหม
ไม่ได้ขึ้นนะ ติดกันเลยติดกันเพราะ
แต่พ่อควานไม่ได้ขี่คุณยายเนาะ
ไม่ได้ขี่พวกกี้ก็จะขี่ทุกคนก็จะขี่แต่ช้างบัวลอยมันเชื่องนะทำไมไม่เป็นไรเรื่องอันนั้น
อ๋อ อ๋อ แล้วโซ่คุณยายได้เอาโซ่มาด้วยไหมติดตัวไหม
โซ่เนี่ยติดไว้คอ
อ๋อโซ่อยู่ในคอ
ไอ้ดึงหมออาบดึงหมอ
อ๋อ
โซ่พอมัดที่ไว้กลางวันนะอยู่ที่วังทะลุ
คุณยายนี่ล้มเป็นตัวที่ตัวที่เท่าไหร่
อันนี้ลุกก่อนปุกกี้นะ
ลูกก่อนปุ๊กกี้
ปุกกี้ช้านะเป็นหลายนาทีอยู่ปุกกี้
คุณยายลุกขึ้นมาก็เดินเข้ามาในหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ลุก จะลุกเลิกกว่าจะอันนั้นได้ก็มัน จะพลิกจะคลายขึ้นนะ
อ๋อ กระเพกขึ้น
พลิกขึ้นปีนซ้ายปีนขวาอยู่ แต่ตัวนี้สุดใจนี่มันขอช่วงมันล้มอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้นะ
เพราะคุณยายตัวหนักด้วยนะคะ อ๋อพ่อควานกำลังสาธิต
ข้อมือนี่ ข้อ จะกัด นี่บวมตรงนี้ ทาละมันลุกๆอยู่ ลด
พ่อควานคิดว่าเขาขาเจ็บเนื่องจากอะไรพ่อควาน
น้ำ เจ็บอันนั้นล้มนะครับล้ม
ล้มแล้วก็ทับขาตัวเองเนาะ
ครับ
แต่ นานแค่ไหนที่เขาลุกขึ้นได้ ใช้เวลา
หลายนาทีเหมือนกันครับ
หลายนาทีเหมือนกัน
3-4-5 นาทีมั้ง
แต่พ่อควานก็อยู่ข้างล่างไม่ได้ขี่เขาใช่ไหม
ครับไม่ได้ขี่
แล้วพ่อควานได้ช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ที่เรือตบหูนี่
ตบใบหูอันดับแรกใช่ไหม
ตบให้ขึ้นตบให้ขึ้นเรียกว่า
ตามศาสตร์ของคนเลี้ยงช้างนะคะตบใบหูเพื่อให้เขารู้ตัวเร็วนะคะ
ยายบัวลอยบัวลอยให้ลุก แค่ก็ จะลืมตาตื่นขึ้นก็ ปีนไปปีนขวาสะบัดขึ้นว่าจะขึ้นได้มันใช้
ต้องใช้ความพยายาม
ลากไปนะเพราะไม่มี
เขาเหมือนกับเพกไปข้างหน้าก่อนแล้วก็ยันตัวเองข้างหลังใช้ขึ้นก่อนเนาะ
แรงนะ ยันไปเรื่อยๆ
สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของน้องช้างนะคะ แต่ว่าเหมือนคุณยายก็ยังทานอาหาร
แต่ว่า ลมไปน้ำหนักมันก็เยอะเนาะช้างมันก็ทำยากหน่อยต้องเจ็บหน่อยครับน้ำหนักมันเป็นพันกิโลแล้วมัน
ใช่คุณยายก็ตัวอ้วนด้วยเนาะ การทานอาหารทานอะไรก็ปกติเนาะไม่มีอาการอะไรเนาะว่าเสื่องซึมเนาะแต่ว่าก็เจ็บขาก็ยังมีอยู่นะคะคุณยายบัวลอยเจ็บขาขวาข้างหน้านะคะเจ็บขาขาข้างหน้า
ครับ ครับ ข้างขวา
<coughs> น่าจะลาไปวังทะลุน่าจะลาเป็นอาทิตย์นะพ่อควานนะ
ครับถึงอาทิตย์นะ
เพราะว่ารอให้คุณยาย
หายก่อนค่อยไปครับ
หายเป็นปกติแล้วเพราะว่าระยะทางที่เดินทางไปก็ไกลนะคะ เราต้อง save น้องช้างของเราไว้ก่อน
ไปกลับต้อง 5-6 กิโลนะไปวังทะลุออกจากนี่
ใช่ ตอนนี้คุณยายก็
ไปกับ 3มากับ3 5 กิโล6 กิโล
<laughs> ตอนนี้คุณยายก็ยืนเคี้ยวอาหารได้ตามปกตินะคะไม่มีอาการเสื่องซึม การกินอาหารอะไรก็เป็นปกตินะคะขับถ่ายอะไรก็เป็นปกติเนาะพ่อควานเนาะ
ครับ
แต่ว่ายังเจ็บขาอยู่นะคะยังเจ็บขาอยู่
แต่อันนี้อุ่นอยู่ไม่เป็นไรขี้อะไรก็ปกติอยู่ เนี่ยน้ำก็อยากอุ่นไม่เป็นไร
พ่อควานแกก็เป็นคนที่ว่าเชี่ยวชาญเรื่องช้างด้วยแล้วก็ผูกพันกับยายบัวลอยมานานแล้วนะคะ
ครับหลายปีแล้ว20 กว่าปีแล้วครับ
หลายปีแล้วก็เลยรักเลยผูกพันกันมากนะคะรู้นิสัยใจคอกันดีรักกัน
30 เรื่องนี้ครับนี่เรื่องกัน
<laughs>
ไม่เป็นไรใจดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคุณยายบัวลอยให้กำลังใจคุณยายบัวลอยหายไวๆด้วยนะลูกนะ ให้คุณยายไม่ใช่ลูกอะเพื่อนคุณยายหายไวๆเดินไปบางทะลุได้ปกตินะคุณยายนะ เดี๋ยวขาก็หายแล้วถ้าหนูไม่ได้เดินไปนะลูก พักผ่อนแล้วเวลานั้นเราก็เดินเนาะพ่อควานเดินให้เขาออกกำลังกายบ้างจะได้แบบยืดหยุ่นจะได้แบบ
ครับ เดิน เดี๋ยวจะเดินให้ดูครับ
เดี๋ยวพ่อควานจะพาคุณยายเดินใกล้ๆนะคะไม่ได้เดินไกล คุณ แม่ควานได้ข่าวตอนแรกตกใจมากเลยนะคะเพราะว่าแม่ควานไม่ได้ไปด้วยนะคะฟ้าร้องก็เลยพา
ธรรมดามันจะเดินนั่นอยู่แต่ว่า
ลูกชายเข้ามาบ้านก่อนนะคะภาวนาอยู่ที่บ้านว่าขออย่าให้น้องช้างเราที่วังทะลุได้เป็นอะไรเลยสุดท้ายก็ได้ยินข่าวก็ตกใจมากเลยนะคะ มีทั้งหมด5 เชือก สร้อยเพชร พ่อควานก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่ายังเอ็กซเรย์ดูปอดดูตับดูไต เผื่อว่ากระแสไฟจะเข้าสู่ข้างในร่างกายนะคะ รอเอ็กซเรย์อยู่พ่อควานสร้อยเพชร
ตกฟานตกจาก
ใช่พ่อควานสร้อยเพชรตกจากหลังช้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณยายเดินให้ดูนะคะ ว่าคุณยายจะลากขาไหมหรือจะเดินยังไง
อยู่ครับ
ยังเจ็บอยู่นะคะ สังเกตดูนะคะ สังเกตดู
มันลากขา
สังเกตดูนะคะ คุณยายลากขานะคะ ใช่แกยังไม่ได้เดินปกตินะแกจะลากไปนะคะ พยายามยกขาข้าง
นะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนจะยังชาเนาะไม่เจ็บหรอกแต่ชาหรือเปล่าเนาะ
เจ็บอย่างนี้
เจ็บเขาก็พูดไม่ได้เราก็ไม่รู้เนาะ มันงอไม่ได้ใช่ไหม
มันงอไม่ได้
มันงอไม่ได้อะตรงข้อต่อมันงอไม่ได้นะคะแม่ค่ะ
บวมด้วย
คุณยายคุณยายหายไปนะคุณยายนะ ไปยืนอยู่ตรงศาลข้างหลังศาลประกรรมนะคะ ตรงกลุ่มของแม่คุกกี้ มี
แม่สร้อย
สีดออมสินสร้อยเพชร
ทองคูณ
ทองคูณแต่คุณยายทองคูณไม่โดนเนาะ
โดนน้อยตัวนั้น
โดนน้อย
โมพวกนั้นโดนน้อย
โดนหนักแต่คุณแม่ปุ๊กกี้ แต่แม่ควานได้ไปอัปเดตของแม่ปุ๊กกี้ให้แม่ FC ชมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตอาการของคุณแม่บัวลอยให้ได้รับชมกันนะคะ ก็ถือว่าพักผ่อนเนาะพักผ่อนอีกประมาณ1 อาทิตย์ น่าจะเข้าสู่ปกติ
ปกติก่อน
ให้ขาปกติก่อน คุณยายก็สู้ๆนะคุณยายนะ หายไวๆนะคุณยาย
ยังอันนั้นอยู่สมบูรณ์
<laughs> ยังแข็งแรงอยู่เอาใจช่วยนะคะ คุณยายนะ สู้ๆนะ ฝากส่งกำลังใจมาให้คุณยายบัวลอยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากส่งความช่วยเหลือก็โทรมาที่เบอร์โทรแม่ควานได้นะคะ คุณยายจะเดินไปไหน กินกล้วยหรือเปล่า หิวกล้วย หิวกล้วยแล้ว
กินกล้วยกินน้ำมั่ง
<laughs> หิวน้ำหรือเปล่าพ่อควาน อันนี้พ่อควานก็เปิดน้ำมาให้คุณยายได้ทาน น้ำสะอาดนะคะ ไม่ใช่น้ำสกปรกเป็นน้ำที่ต่อท่อต่อสายยางมาให้คุณยายได้ทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณยายหิวน้ำหรือเปล่าคุณยาย ร้อน คุณยายก็ยังไม่มีโรงช้างอยู่นะคะ คุณยายอยู่กลางแดดกลางฝนค่ะ
ยังลงช้าง
แล้วนี่มาเข้าสู่อากาศฤดูฝนแล้วเนาะอันตรายเนาะฝนฟ้าคะนองเราชาวช้างตกงานก็สู้ๆกันไปนะคะ
ตักบนสูงเสือตักเป้าคุณไปบนเสือเป้าคุณตักบนสูง
สายตาของคุณยายนะคะ
ตักร้อนข้างบนตักเป้าสูงเป้าสูงเป้าสวยตักเป้าตัก
สำหรับ
บนสูงเป้าสูงเป้า
<laughs>
ตักบนสูง
ความน่ารักของคุณยายก็ยังมีนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีค่ะ